ดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสมองสุบอนสุผุสุคนค่ะ อยู่กับยายปาอยู่กับแม่นางตองอู ช่องตองอูรั่มเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้แม่นางตองอูกำลังอ่ากับยายปายจะออกไปที่วัดนะคะ เพื่อสร้างบุญบารมีถวายหลอดไฟเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้แม่นางตองอูไปกับยายปายยายปายพาไปขี่เพื่อรถรถฟอร์จูเนอร์ <laughs> ฟอร์จูเนอร์เปิดประตูข้าง <laughs> พี่น้องค่ะ นี่ อันนี้คือทางเข้าวัดป่าบ้านนาดีของบ้านแม่นางตองอูนะคะ นี่ละที่แม่นางตองอูว่า ไฟฟ้า ไฟฟ้าขาดหลายหลอดแล้วก็จะเป็นไฟเมม จะเป็นไฟห้องน้ำจะเป็นไฟในศาลานะคะ เราจะมามอบอ่า แล้วแต่ผู้อโมทนาบุญทำบุญร่วมกันนะคะ อันนี้คือห้องน้ำนะคะนี่ นี่ไฟห้องน้ำก็มาลงโคงเคงไฟห้องน้ำก็อันนี้เนาะแล้วแต่ผู้ใดสิซอยเฮ็ดซอยสร้างเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่ศรัทธานะคะ อันนี้ก็เป็นศาลาเข้าไปเบิ่งศาลากันค่ะพี่น้อง เพิ่นฉันเข้าแล้วเป็นไรยาย
แล้วแล้ว
โอ้แล้วแล้วสันยายป้ายว่าเรียบร้อยแล้วสันจะพี่น้อง
เอาล่ะ
อืมคุณยายป้ายจะพาเข้าไปดูไปชมนะคะ
ไปดูไปชม
ไปดูไปชม ไปเบิ่งกันว่าพี่น้องว่ามันเป็นแบบใด อืม
นี่ล่ะมันบ่ฮู้
ใส่ยาย นี่จ้ะไฟไฟตัวกลมๆนี่เด้อพี่น้องเด้อมันขาดเด้อ
พัดลมก็ชำรุดเนี่ยมัน
จ้าพัดลมกันชำรุดมันกระโดดแล้วเนาะตั้งแต่ตั้งศาลาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ไล่สดไปแน่นอนลมพัดลมมันก็ต้องสิตกใส่หัวนั่นล่ะหลอดไฟซุมัน
หลอดยาวหลอดกลมแมันบ่ยาย
ทั้งเท้าทั้งผมมันติดติดอยู่ตามอ๋อเอาเจ้าเกียร์อยู่ไหนสิ
นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือไฟในศาลา ไฟยาวซ้ำใดแม่นั่งต้องอูกกับบ่ฮู้จักเด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คืออ่าแล้วแต่ผู้จะมาโออ่าอโมทนาบุญนะคะ แล้วแต่เนาะแล้วแต่พี่น้องสิอยากเฮ็ดนะคะ แล้วแต่ศรัทธาอืม อันนี้คือไฟในศาลา ไฟในศาลาพัดลมในศาลาพัดลมจากหลอดยายโอ้พัดลมจากตัว
อ๋อเขียนลงจากตู้
สิบตัว อืม
เอา
พี่น้องกับเบิ่งเอา ผู้ใดอยากซอยอันใดก็ซอยเอาค่ะบูรณะซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นเปลี่ยนใหม่จังซี่ล่ะนี่เป็นย้ำเปิดมันกล้วยตกเล็กตกเล็ก
อืม อืมแปลว่าขาอันนี้ขาอันนี้ชำรุด
มันต้องลุก ตั้งสามตัว
อืมตรงกลางพร้อมพี่น้องเวลาเพิ่นนั่ง นั่งจำศีลนั่งสวดมนต์จั่งซี้กะ การย้านมันตกใส่หัวแม่ค่ะแล้วก็ เวเวเวลาอันนั้นอ่านหนังสือเนาะยายเนาะก็บ่เห็นหุ่งผู้เฒ่ากะ หูตาบ่ค่อยหุ่งไฟก็แถมบ่หุ่งอีก
แต่ว่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดก็เฮ็ดยากอยู่ดอก เรื่องเพดาน
จ้า ก็ให้เพิ่นแล้วแต่นั่นนั่นผู้ใจบุญสิมาเฮ็ดเนาะ
คิดนำ มันเป็น
อ่าอันนี้คือตรงในศาลานะคะเดี๋ยวยายปายจะพาไปดูตรงห้องน้ำตรงห้องน้ำแล้วก็ ตรงเมมค่ะตรงเมมก็ชำรุดแล้วเราไปดูกันอืมอยู่นี่พัดบ่มีพัดลมตั้งตั้งตัวใหญ่ๆบ่ยาย
บ่
พัดลมตัวใหญ่ก็บ่มี มีมีแต่มีแต่ติดเพดานจังซี่แมันบ่
มีหน่อยตัว แต่ติดเพดาน
อืมพัดลมตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆที่เปิด อันนี้มา บ่มีจักตัวเนี่ย อืม พี่น้องพัดลมตัวที่เป็นตัวใหญ่ๆที่หมุน
ใหญ่บ่มีแล้วแต่ตัวน้อยๆคนมาตกมาบริจาคตัวน้อยๆมีอยู่
ให้เพิ่น อันนี้มีแต่ตัวน้อยๆค่ะนั่น อืมมีมีแต่ตัวน้อยๆตัวตัวน้อยๆก็อยู่ในศาลาก็มีตัวหนึ่งพุ่นตั้งอยู่พุ่น ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวให้ยายป่ายพาไปเบิ่งห้องน้ำไฟห้องน้ำเนาะเวลาเข้าห้องน้ำจังซี่กะ บ่เห็นหุงตรงรอบศาลาก็บ่มีไฟเด้อค่ะนี่ นี่จ้าตรงรอบทางอ่ารอบๆศาลายางเวลายาง ยางจงกงจงกรมยางจำทรงจำศีลก็บ่เห็นหุงจ้ะนี่ อืมแล้วแต่ศรัทธาใครจะมาติดให้เนาะ
ไปเบิ่งห้องน้ำ
แล้วแต่พี่แล้วแต่น้องเด้อค่ะบรรยากาศร่มรื่นอันนี้วัดป่าบ้านนาดี ตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนี่ที่กิ่งไฟตรงนี้ไฟตรงหน้าศาลานี่มันน่าจะมีเด้เนาะยายเนาะ
ดีแล้ว
อืมถ้าสมมุติว่าตั้งขึ้นสองเสาตั้งขึ้นสองเสาแล้วก็เป็นไฟนั่นนั่นอันนี้ขึ้นก็สิดีนี่ค่ะตรงตรงทางเข้าศาลาเบิ่งเด้อค่ะ
ดีแล้วคันนี้
นี่ตรงนี้ จะบ่มีไฟเลยนี่ค่ะ นี่ นี่จ้านี่ถ้านี่สองเสานี่ถ้ามีไฟนี่ก็สิดีคือกันค่ะ เดี๋ยวให้ยายป่ายพาไปเบิ่งไฟห้องน้ำไฟห้องน้ำบ่ บ่หุ่ง
ว่าพอค่อยสิ ไม่ค่อยเบิ่งดูค่ะ ค่อยบ้านเขาแม่นบ่แม่นเขาก็ไปตัดอันนั้น
ห้องน้ำก็ห่างๆพี่น้องเบิ่งประตู
เบิ่งเอา
เอออันนี้คือประตูเด้อค่ะประตูห้องน้ำ
นี่เราไฟก็ได้จังซี่ล่ะ
เออ ไฟก็แบบนี้ค่ะนี่ไฟคือไฟบ่มีจ้ะนี่
เบิ่งเอา มีอยู่มันตำรวจมันตำรวจ
ตรงนี้จะ เออมีแต่มันชำรุดคือเพิ่นเอาออกเด้อค่ะ เพิ่นเอาออกแล้วนั่นนั่นนี่เพราะว่าไฟไฟมันบ่ติดไฟหุ่งๆดับๆหุ่งๆดับๆเขาเอิ้นว่าไฟกระสือแหมค่ะแล้วเพิ่นเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นไล่ตาเพิ่นก็เลยเอาออก นี่จ้าอันนี้คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำตะโพมแล้วจะเป็นตาได้บุญเนาะจะมาวัดซุมือเนาะตะโพมเนาะเอาเอาเอาคุณตา เออ ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้ ผู้ใดบ่เฮ็ดผู้นั้นก็บ่ได้ล่ะเฮ็ดเอา เออ เป็นบุญ เป็นบุญเป็นกุศลติดโตจนว่าฮอดมือพุ่นละ ดีหลายๆเอาไปเบิ่งศาลาเมมค่ะ พี่น้อง นี่ ร่มรื่นมากบรรยากาศดีดีค่ะ สงบ เออ เวลาจำศีลเวลาอันนี้ก็ สงบนิ่ง เออ ให้ยายป่ายพาเข้าไปเบิ่งค่ะ มาเฮาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่นางตองอูจะพาเข้าไปดูศาลาเมมนะคะพัดลมกับไฟกับช้ำหลุดเด้อพี่น้องเด้อ
หาธงมาเก็บเลย
นี่ค่ะพี่น้องถึงศาลาแล้ว นี่จ้า ไฟกับว่าหลายหลอด นี่จ้าไฟก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ ไฟพ่วงต่อเด้อค่ะ ไฟพ่วงต่อเวลานั่นอัน อันยามมือยามมื้อคืนจังสี่ อยากมาเปิด เออ เพื่อแสงสว่างเวลา อ่า
เวลาเอาศพมา
เวลาเอาศพมาถ้ามีแบบว่า อัน ผู้ที่เพิ่นยากเพิ่นจนเพิ่นบ่มีเงินมีคำแบบว่าบ้านเพิ่นบ่สะดวกสบายอยู่บ้านจังซี่นะคะเพิ่นก็สิเอามาไว้วัดเนาะแต่ว่ามันก็บ่แจ้งพัดลมก็เนี่ยค่ะ พัดลมก็ตั้งแต่ปัว พี่น้องรุ่นใดบุ
เพิ่นบริจาคจะโดนแล้ว
อืมบริจาคตั้งแต่โดนแล้วตั้งแต่บ่แม่นปีห้าหนึ่งพุ่นบ่ นั่นเด้พี่น้องป้ายพุ่นนะก่อสร้างตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเมษายนปีห้าหนึ่ง อืม นี่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้คือศาลาศาลาพักศพเด้อค่ะเด้อ
ถ่ายยีมาถ่ายรูป
อันนี้ห้องน้ำอีกด้านหนึ่งตรงศาลาเมมค่ะ เบิ่งพี่น้องบางเที่ยกะ บ่อ่ามีแต่ยายป่ายเนาะยายป่ายแล้วก็เฒ่าแล้วก็บ่มีผู้มาบูรณะให้เบิ่งประตูห้องน้ำก็พังแน่ห้องน้ำก็บ่ค่อยสะอาดปานใดไฟไม่มีนะคะ ตรงนี้ไม่มีไฟสักหลอดนะคะนี่
คันสิขอหลายก็เกรงใจ
อืมยายป่ายว่าค่ะสิขอบริจาคหลายก็เกรงใจเนาะ บ่มีไฟเลยนะคะนี่ ตรงนี้ไม่มีไฟเลยไฟยังไม่เข้านะคะ ตรงนี้คือศาลาตรงเมมนะคะ ตรง อ่าตรงกุฏเด้อค่ะ นี่ตรงนี้ ไฟฟ้าบ่มีเด้อค่ะ หลอดเดียวก็บ่มีเลยนี่ห้องน้ำหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้องห้าห้องหกห้องเจ็ดห้องเจ็ดห้องนี้ไม่มีไฟฟ้านะคะ เออ บางยามมื้อค่ำยามมื้อคืนมาปวดท้องกลางหันแบบว่าฉับพลันแน่ปวดท้องเข้ามามื่นขี่คงขี่ไข้น้ำสิเฮ็ดจังใดพี่น้องเบิ่งไฟฟ้าบ่มีเด้อค่ะ เออ ไม่มีเลยสักห้องเลย นี่ค่ะหลวงพ่อพระครูออกมาแล้วโอ้ยยาก
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
ใช่แล้วสิ
ก็คุยออกมาแล้ว
จ้า
เออ
เดี๋ยวเพิ่นนั่น
ฮะ
เว้าน้ำเพิ่น
เออเออ
ก็เลยว่าแล้วแต่เพิ่นสิบริจาค
นี่ล่ะค่ะหลวงพ่อพระครูพูอันเพิ่นนั่นนั่น
แล้ว
อ่าแล้วแต่สิบริจาค
อันนี้อยู่วัดวัดป่าบ้านนาดีเด้อแล้วแต่
แล้วแต่จะบริจาคดอก
อ่า
จ้า
อืม แล้วแต่ศรัทธาดอก
อืม
อีหยังขาดแน่ๆค่ะหลวงพ่อ
มีไฟกับพัดลมล่ะ
มีไฟกับพัดลมเด้อหน้าหน้าร้อนกับพัดลม เออ อันนี้กับไฟฟ้า เนาะ
เออ
ไฟฟ้าพัดลมหลอดไฟนั่นล่ะมอบแสงสว่างสิได้พบพ้อแสงสว่าง
มีหลอดไฟ มีหลอดไฟ
ก็อยากให้มาเบิ่งเอานั่นล่ะจังค่อยสิคัก
เออ
แม่นอยู่
อ่าอยากให้มาเห็นอยากให้มาเบิ่ง
อยากให้เพิ่นมาเบิ่งเนาะ
แม่ออกอยู่ไสนี่ หลอดไฟก็ได้
จ้า
เออ
ขาดอิหยัง
พัดลมก็ได้ขาดเหลือผู้ใดอยาก
อืม
มอบอันใดให้ก็มอบเนาะ
อืม
เออ
จ้า
อยากให้มาอยากอยากให้มาร่วมบุญกันเวลาเป็นบุญงานกฐินงานอิหยังเสียอยากให้มาเบิ่งมาหยังขาดเกิน
จ้า นี่ล่ะสิ่งสำคัญก็คือเข้าพรรษา
อ่า เข้าพรรษาแล้วเราสิออกพรรษา
เข้าพรรษาก็
เราสิเป็นงานกฐิน
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นจำศีลเพิ่นก็บ่ค่อยเห็นหุ่งเห็นเฮียงก็ไฟฟ้าก็บ่ค่อยมีเนาะมันขาดเบิดเนาะ
อ่า สิมาเบิ่งตอนนั้นก็ได้มาร่วมงานกฐินกันก็ได้
จ้า
อืม
มีอยู่มันโดดแล้วมันก็บ่ติด
อืม
จ้าก็ชำรุดไปแน่ขาดขาดก็เป็นไฟกระสือ
อืมมันชำรุดนั่นล่ะ
พิบพับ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 แน่ก็ หลายตาเนาะผู้เฒ่าเนาะก็ต้องเปลี่ยนออกบางแค่สูงหลายก็ต้องมีทรงมีสร้างผู้ใดอยากเฮ็ดอยากบริจาคก็บริจาคได้เด้อค่ะเด้อ
เออเออ
เออผู้ใดอยากทำจุดใดเฮ็ดจุดใดก็บอกแม่นางตองอูมาตองแม่นางตองอูเป็นสะพานบุญให้
เออ
อืม
ซอยกันเบิ่งอันนี้กันค่ะ ทำกับวัดได้บุญได้กุศล
ผู้ใดอยากออกหลอดไฟก็ได้หลอดหรือออกพัดลมก็ได้นะ
จ้า จ้า
อ่า
นี่ล่ะสิ่งที่สิ่งสำคัญที่สุดคือนั่นอ่าหลวงพ่อพระครูทางวัดแล้วก็ยายป่ายเพิ่นขอก็สิ่งสิ่งที่สำคัญก็เป็นหลอดไฟ กับพัดลม
จ้า
พัดลมก็แล้วแต่สิบริจาคผู้ใดอยาก
อืม
บริจาคอันใดก็บริจาคอืมผู้ใดอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่ง
มาเบิ่งขาดเหลือหยังก็มาเบิ่งก็บ่เป็นหยังแฮ่งดีหลายสาธุนำ
จ้า จ้า จ้า
เออ
อืม เอาตัวนั้นล่ะวะ
ทั้งทั้งทั้งเลยทายอันสาราไป
เบิ่งเบิ่ง
ไปแล้ว
ไปแล้วไปท้ายศาลาอันนั้นให้ยายป้ายพาเขาไปเบิ่ง
ขึ้นศาลา
อืม
พัดลมน่ะก็ควายตุงเต้งตุงเต้งตุงเต้งอยู่ย่านหลุดใส่หัวแม่ออกก็พ้องกัน
เออ ฮะ
ฮอดบ่กล้าเปิดเด้นั่นนั่น
ฮะ
อย่างพวกผมมันคูล้มแบบผม
อืม
ไปคูลง
ครับ
กับ
มันแบบผม
ฝ้าเพดานติ
หมอพัดลมติ
ครับ
เออ
กับตูมันข้างทั้งเทิงนั่นน่ะ
อืมตัวครอบ
ครอบ เอาเท่านั้นล่ะป้า
อ่า
ไปท่านกินข้าว
อืมอันนี้ อันนั้นห้องน้ำกันหลอดไฟก็เบิ่งแต่สายไฟเด้อค่ะพี่น้องพ่อ เออ ย้อยมาลงมาเลงอยู่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยกันผู้ใดอยากบริจาคอันนั้นผู้ใดอยากเฮ็ด
เออ
เก็บสายฟงสายไฟติดหลอดฟงหลอดไฟให้ก็เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง
ให้ดีๆงามๆให้ดีเด้อ
จ้า ย่านอันนั้นอันอันนี้เนาะเบิ่งนะพ่อ อันนี้แม่นางตองอูเป็นสะพานบุญให้เด้อแล้วแต่ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำอ่าอยากอันเฮ็ดบุญ
อืม
อืมอยากอนุโมทนาบุญอยากบริจาคแม่นางตองอูก็บ่ฮู้จักว่าสิว่าแบบใดยายปายว่าอั่น แม่นางตองอูอัน เฮ็ดอันนั้นบอก เอฟ ซี เพิ่นแหน่ว่าเฮาก็บ่มีหยังไฟฟ้าก็ ขาดเบิดแล้วพัดลมก็บ่มี
อืม
อืม
ตองอูก็เลยมาประสานหลวงพ่อพระครูค่ะมี เอฟ ซี ใจบุญเนาะ
อืม
ถ้ามีแฟนคลับ
เออ
เอฟ ซี ใจบุญอยากบริจาคให้ถ้าถ้าจะเป็นบริจาคอ่าเงิน บริจาคเงินมาบูรณะวัดเด้อค่ะหนูจะให้ผ่านหลวงพ่อพระครูเด้อตองอูจะไม่ผ่านนะคะแต่ผ่านหลวงพ่อพระครูเอามาบริหารอยู่ในวัดเพราะเพราะว่าตองอูจะบ่จะบ่ยุ่งเรื่องเรื่องเงินถ้าเป็นถ้าเป็นสิ่งของตตองอูจะจะเฮ็ดให้
อืม อืม
ไป
เป็นผู้ประสานให้
จะไปผู้ประสานให้ไปซื้อมามอบบริจาคให้
อืม
อืมแล้วก็สลักชื่อให้พร้อม
อืม
เออบอกเพิ่นเฮ็ดให้พร้อมว่าบริจาคผู้นั้นผู้นี้บริจาคตองอูสิเฮ็ดไปแบบนั้นถ้าเป็นอยากให้เอาเงินมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือว่าเอามาบริหารอยู่ในวัดต้อง
อืม อ่าบำรุงวัด
จ้าบำรุงวัดนี่ก็คือผ่านหลวงพ่อพระครูคนเดียว
ผ่าน อืม
จ้าเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้บริหารอยู่ตรงนี้
อืม
เด้อ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำเข้าใจแม่นางตองอูเด้อเออผู้ใดอยากบริจาคอันใดก็ซอยบริจาคมาสิ่งสำคัญก็คือด้านอ่าด้านความแสงสว่าง
เออ
พัดลม นะคะ
อ่าสาธุสาธุสิซอย
สาธุ
จ้า
ขอบคุณหลายๆเอ้ย
ไป
ซักผ้าติ
เอา
พี่น้องขนาดเครื่องซักผ้าก็รุ่นดึกดำบรรพ์แล้วสิปั่นสินอกมือใดก็บ่ฮู้จักมีเครื่องเดียวเบิดวัดเด้อ <laughs> หลุดมือเน้นหน่อยว่าซั่นป้าพี่น้องว่าอันนั้นเดียวเข้าไปเบิ่ง อ่านำหลวงพ่อเพิ่น บางเที่ยกระดูดว่าซั่น
ดูก็เลยงาน
ไฟสถิตบ่
แม่น
อ๋อ
หอดแสน ต้องถอดกันยันนะ
อืมระวังเด้อระวังเด้อ
ถอดไปตู้ถอดถอดปลั๊กไฟไหม
ต้อง ต้องต้องถอดปลั๊กไฟก่อนก็ซั่นไฟมันสถิตอยู่ในเครื่องต้องไฟสิดูดว่าซั่น ค่ะอ่ะหลวงพ่อพระครูเพิ่นรับทราบแล้วเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดเป็นอ่า ผู้ใจบุญสุนทานอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยากมอบอ่ามอบสิ่งมอบของแก่ทางวัดป่าบ้านนาดีก็ให้คอมเมนต์มาในใต้โพสต์ที่แม่นางตองอูลงไปในคลิปนี้นะคะ กับพวกอ่าทีมงานยายปายและทีมงานของคุณแม่ตองอู ของคุณพ่อท่องใบ คุณแม่กิตตานะคะซอยกันซอยกันบริหารซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างเนาะพี่น้องเนาะ
เอาแม่
ถ้าบ่มีอันนั้น เอฟ ซี แฟนคลับกะกะสิบ่มีนั่นนั่นนี่พี่น้องซอยกันเฮ็ดบุญเฮ็ดทานค่ะซอยกันดูแลซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างทำบุญร่วมกันค่ะ พี่น้อง นี่แหละ วัดบ้านนาดี วัดป่าเด้อค่ะนี่ วัดป่าบ้านนาดีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ นี่จ้า
นี่ก็หอระฆัง
อืม อันนี้ก็หอระฆังนี่
บ่มีดอกไฟ
อืม หอระฆังก็ไม่มีหลอดไฟ ผู้ใดอยากเฮ็ดหม่องใดมุมใดกะทักบอกแม่นางตองอูได้นะคะ จะมอบอีหยังก็บอกได้เด้อค่ะ ยายอันนั้นหางเผิงหางเพ่งเงินหางมิมหางแตนนี่บ่ตอดคนบ่
บ่
ไฟข้างนอกบ่มีแล้วแม่นบ่นี่
นั่นแล้วแต่น
นี่นี่พี่น้องเบิ่งอัน
บ่
นี่ ก็คือแตนก็ไปเกาะแตนลามอย่างดีเนี่ยเห็นบ่ค่ะเพียเออ เพิ่นก็บ่โอ๊ยเว้าเรื่องอันนั้นอันอันนี้ก็ย้านอยู่เด้ย้านพวกปิ่นพึ่งพางพึ่งพางย้านมาหาตอดอันนั้น อันนั้น ผู้เพิ่นมาจำศีลเนาะแม่ออกพ่อออกเนาะนะคะเบิ่งหลอดไฟห้อยมาลงมาเลงอยู่
อ้อมอ้อมอ้อมศาลาเดินแต่
อ้อมศาลาเลยบ่โอ้ย
นั่นมาเบิ่งดู
พวก พี่น้องตะอาญะอยู่เบิ่งเด้อพวก
เออแต่ลำ
เออเต้นลามได้นี่ป๊าดมุมนี่แฮงหลายยายแต่ยายแต่ย่านแท้ยาย
มันหลายอีหลีเด้อพุ่นน่ะทั้งเทิงพุ่นน่ะ
ยายคือแต่ย่านแท้
ทั้งบนข้างบนทั้งเทิงพุ่นเบิ่งดูบ่แม่นน้อยๆเด้อ้อมเลย
นี่ล่ะครับพี่น้อง เออซอยกันทำบุญเด้อซอยกันเด้อค่ะ พี่น้องอโมทนาสาธุบุญสำหรับผู้ใจบุญนะคะ เออ อยากมอบบริจาคอ่าไฟฟ้า หลอดไฟ มอบพัดลมก็แล้วแต่พี่แต่น้องสิบริจาคเด้อค่ะ อืมแม่นางตองอูก็เป็นสะพานบุญให้แล้ว อยากอ่าซอยกะกะซอยกันกะซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างเนาะพี่น้องเนาะการทำบุญเนาะเออ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดก็บ่มีเงินมีคำเข้าวัดเนาะก็บ่ได้สิมาพอสิได้บริหารในวัดในหยังเนาะ
เอาเท่านี้เด้อได้เป็นสะพานบุญให้แล้วอันส่ำนี้ล่ะ
อืมแม่นางตองอูกับยายป่ายก็เป็นสะพานบุญให้แล้ว
นางตองอู
ผู้ใดอยากเฮ็ดอันใดก็เฮ็ดเนาะ
เออ เออผู้ใดเฮ็ดอันใดก็เฮ็ด
อืมผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วก็ฝาก
เออ
แชร์ต่อๆกันไปเป็นอโมทนาบุญ
น้อยละ น้อยหลายก็บ่เป็นหยัง อืม
อืมน้อยหลายก็บ่ได้ว่ากันแล้วแต่อันสิเฮ็ด
บ่ได้ว่ากัน เออ แล้วแต่ผู้ที่
อืมแล้วแต่ปัจจัย แล้วแต่จะทำแล้วแต่จะบริจาค
พอใจ จะเอาแบบใดก็ได้
จ้า
เจ้าเป็นซื้อมาหรือสิให้สร้างมาเฮ็ดก็
จ้าก็แล้วแต่เนาะ
เพราะว่าผู้อยู่นี่ก็เฮ็ดบ่เป็น
อืม จ้า อ่ะโอเคค่ะพี่น้อง พบพ้อกันใหม่เนาะกับแม่นางตองอูนะคะ พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้อนุโมทนาบุญสาธุสาธุสาธุค่ะพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เนาะยายเนาะกดแชร์ไปเป็นอ่าอนุโมทนาบุญให้เพิ่นได้เห็นให้ผู้เพิ่นอ่าอยากเฮ็ดอยากสร้างมาเฮ็ดเนาะ
สาธุสาธุ จ้าจ้า จ้า
นะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่นางตองอูด้วยค่ะ เป็นสะพานบุญเด้อพี่น้องเด้อเป็นสะพานบุญให้แล้วเด้อเบิ่งแล้วก็ให้คอมเมนต์ได้อยากทำก็อยากทำก็ได้นะคะ จะทำอะไรก็ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะคะอาแม่นางตองอูกับยายป่ายขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณหลาย
สวัสดี
ๆ ค่ะ สาธุ